เก็บเลย เก็บได้ยัง เก็บแล้วใช่ไหม
เอกสารชุดนี้นะครับ เราจะให้แกะ อันนี้ใครชื่ออาซอขออนุญาตนะเดี๋ยวแกะให้ดู ต้องขออนุญาตเจ้าของ
แกเราเช็คเบิ่งชื่อเจ้าของว่าถูกบ่
เราจะต้องแกะออกมานะครับ
วันนี้เรามาส่งบินนะคะ วันนี้บิน10 คน
จะต้องหยิบชุดนี้ออกมาครับ
เสื้อ วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อบริษัทเพราะว่าเสื้อบริษัท
ดูนะครับทุกคนครับผม หยิบชุดนี้ออกมานะครับ
ไม่ทันค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ
อยู่ข้างใน
อะไรนะยังไม่ได้ถามเลยหนูเพิ่งมาเดี๋ยวหนูถามให้ เช็คดูว่าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตรงไหม ดึงของตัวเองออกไปนะ เช็คก่อนชื่อนามสกุลนะห้ามผิดแม้แต่ตัวใดตัวหนึ่งนะ ผิดไม่ได้ ดูเลขที่พาสปอร์ตด้วยนะ ถูกไหม ตรวจดีๆ ฮะมีอะไรผิดไหม มีไหม
นี่ดิ ต้องวีซ่ากันไปเอาของผู้อื่นเฉย
อย่าไปเอาของผู้อื่นแน่เอาของเจ้าของเด้อ ได้ไป เบิ่งชื่อตัวเองเด้อโอเคฮะ ดูชื่อตัวเองแล้วดึงออกไป โอ้ฝรั่ง อันนี้นะเอาใส่ในกระเป๋าสะพายไว้เดี๋ยวพี่สิพายืนแค่นี้
สอบถามก่อนครับในกระเป๋าใครตอนนี้มี มาม่าหมู
มีบอ
วัตถุดิบเกี่ยวกับหมูมีไหม
ไออีหยังก็ครีมทาผิวน้ำหอม
ผมมีน้ำหอม
โหลดใต้เครื่องเด้อ ที่ชาร์จแบตไฟแช็ก อยู่ใส ที่ชาร์จแบตเอาขึ้นเครื่องไฟแช็กเอาขึ้นเครื่อง เข้าใจปะ ที่ชาร์จแบตถูกต้องเอาขึ้นเครื่อง สบู่ครีมทาผิวของเหลวมีไหม เอาโหลดเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวมาม่าไม่มีนะ
อันนี้เขาให้ขึ้นไหมเนี่ยใช่ไหม
ให้ขึ้นค่ะ ขึ้นได้สเปนอ่ะได้แต่ว่ามาม่าไม่มีใช่ไหมหมูสับไม่มีใช่ไหม
ถ้ามีให้โหลดใช่ไหม
ไม่ได้ไม่มีเนี่ยไม่ให้เอาไป
ตำยำกุ้งได้
มีอะไรมียี่ห้อ
เอาอะไรไป
เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามียี่ห้ออะไรบ้างวะ
นั่น เอาเปิดเลยเปิดเลยไม่งั้นโดน 500,000
แกออกแล้วเนี่ย
ไม่งั้นโดน500,000เลย เอาโหลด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 อย่าพกมันเกิน100
คอยฉีดกัน
ฉีดเอาฉีดโอ้ยน้องผู้สาวเดี๋ยวสิบอกว่าไต้หวันหนาวจังสิบ่ได้เด้อเสื้อกันหนาวอยู่ไหน เสื้อกันหนาวอยู่ไสมีบ่เสื้อกันหนาว
มีครับ
เอาเสื้อกันหนาวในเครื่องบินมันหนาว
นี่ครับอันนี้เป็นหมูบอม
บ่แม่นอันนี้
ไม่ได้เห็นมั้ย
ได้ ใส่เบอร์โทรด้วยนะใส่เบอร์โทรตัวเองด้วยนะ เขียนชื่อนามสกุล เขียนเบอร์โทรพร้อมเด้อเขียนเสร็จไป
ใช่แล้วครับ
เออเอาของไว้ เออ อันนี้เอาซอสใส่
ไม่ใช่พี่
เอาซอสใส่นี้ เอาของใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าที่เขาสิเอาไปเออนั่นแหละเอาของใส่ใส่นี่แหละ
ลูกปอได้ไหนพี่ ไม่ทันบอกโอ้
เอาใส่ เออเอาของใส่ของใส่จับเอาเก็บซิมดีๆ เข้าไปในเกตเราเปลี่ยนซิมไว้เลยเด้อ เขียนเสร็จแล้วลากกระเป๋าเข้าไปเด้อบืดเดียวเท่านั้นได้นี่เห็นบ่นี่เขาเจ้า ทางนั้นเขียนกันไปนั่นนะได้ไป เขียนเสร็จไป เขียนแล้วหรือยัง ใส่เบอร์โทรเออโอเค ลากกระเป๋าเข้าไปเลยผู้ใดคนแรกนะ ลาก
ช่องนี้ครับ ช่องไหน
นี่
เอาเงี้ย
ต่อเสือเขียวเดี๋ยวให้เราเก็บเอกสารก่อน ลากเข้าไป กระเป๋าจักใบ สองใบเต เอกสารอย่าเฮ็ดเสียเด้อ คือเอาไปสองใบ
ของเขา
โอ้ฝากบ่
ครับ
อ๋อ
แฟนอยู่
เอออ๋อแฟนอยู่ไต้หวันบ่ เออลากมา ไม่ยังเฮ็ดหยังกันอยู่น่ะทางนั้นน่ะ <laughs> ฮะ เฮ็ดหยังเกาะ เออ ใช่ไปชำแหละหมูไปชำแหละหมูเนาะเอาลากไป อันนี้เป็นงานอะไร ก่อสร้างใช่ไหมงานอะไรก่อสร้าง งานสร้างรถไฟฟ้าใช่ไหมโรงไฟฟ้า อะไรนะ สนามบินเอาไปสนามบินเหรออ๋อพี่ไม่รู้อ๋อไม่งั้นจะฝากไอ้โทรศัพท์ไปเหรออ๋อโอเค เอาอันนี้ผู้บ่าวบ้านไหนอันนี้ไปงานอะไรอันนี้ไปงานอะไร ฮะ
ไปงานร่วมกลุ่มครับ
ไปงานลงกึ่ง <laughs> เอาตูดไปตูดไป อันนี้เด้อันนี้ไปงานหยัง
ไปโรงงานพี่งานชิงหมิงครับไปโรงงานโรงปั๊มครับอะไรทำมาอะไรเครื่องปั๊มน่ะ
ชิงหมิง อะไรเครื่องปั๊มบอกอยู่จังหวัดใดเฮา
อยู่อุดรครับผม
อุดรเป็นว่าบ้านใดอุดร
บ้านหนองวัวซ้อครับ
หนองบัวซ้อโอ้ เอามาแม่เฮ็ดหยังกันน่ะนะ อันนี้ได้ไปงานหยังอันนี้
งานโรงงาน
ฮะ
ผมอยู่กันครับ
เอา <laughs> อันนี้ได้ไปงานอะไร อันนี้ไปงานอะไร โรงงานอ่ะที่ไปอ่ะ
งานโรงงานครับ
งานอะไรนะ
สีหมิง
ชีมิง
ครับสีหมิง
อ๋อ มันเขาลืออีหยังกันมามาติโอ้ออกจากกอง เอาแบ่งกัน
กองก็เล่น
เออ
มันจะรถ
ใส่เครื่อง
โอ้ย เออเอาทีมให้เพื่อนแน่เอาทีมให้เพื่อนแน่ อย่าเอาหมูสับไปเด้อ บอกเราเด้ไปหอดเขาปรับเด้อเป็นแสนบุเด้ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนะคะ สุวรรณภูมิค่ะ มาส่งบินนะคะ10คนนะ วันนี้บิน10คนวันที่19นะคะ เอ้ยไม่ใช่19 20โอ้ยมีแต่หลงวันที่19วันนี้วันที่20 เมษายน 2565หนุ่มๆเขากำลังเอามาม่ากันใส่กล่องอยู่ จะได้ไปชำแหละหมู
โอ้โห ถามไหมถามเปลี่ยนคนสัมภาษณ์หน่อยพี่
มา ตั้งแต่จังหวัดใดมาแต่จังหวัดใด
กำแพงครับ
กำแพงเพชรเอาคือบอกอีสานได้
ก็ได้ครับ
บ่ได้เมียคนอีสานบ่
คนเหนือครับ
โอ้คนเหนือโอ้ย
หลายภาคครับ
หลายภาคมาละ มาฮู้จักกันอยู่นี่เนาะ
ครับผม
โอ้ ไป3คนแม่นบ่โรงงานชำแหละหมู
ครับผม
ครับ
เคยไปไต้หวันจักเทื่อไป
ยังเลยครับ
อันนี้ครั้งแรกบ่
ครับผม
คิดว่าสิอยู่จักปี
โอ้ยจักแล้วครับ
10 ปีครับ
ฮะ
10 ปีครับ
<laughs> อยู่หลายๆปีเด้อเดี๋ยวพี่กำลังทำเรื่องเข้าไปสิเข้าไปไต้หวันอยู่เดี๋ยวพี่เข้าไปเยี่ยม
ครับ
อยู่เทาหยวนแม่นบ่เหรอ
ครับผม
เอออยู่เทาหยวนแหละไปเยี่ยมง่ายเดี๋ยวพี่เข้าไปหาอยู่ในโรงงานเลย
ครับผม
โอ้ยบ่รู้จักว่าสองคนนั้นไปงานสนามบินสิฝากไอ้โทรศัพท์ไปให้กำนัน น่ะเออ
งานสนามบินไงครับ
ฮะพามากินขนมนมเนยก่อน
เดี๋ยวพาสปอร์ตออกมาไปของเจ้าเลยพาสปอร์ต
อย่าหลงเอาให้ในจ้างเด้อ
เอาให้ข้างเด้อ
พากันอ่านเบิ่งไล่ดีๆแล้วก็เวลาเขาห้องกักตัวมันสิมีโทรศัพท์เข้ามากับพากันรับสายเด้อ เขาเจ้าสิซุ่มโทรเข้ามาว่าเฮากักตัวอยู่ในห้องอีหลีบ่ ถ้ามันมีข้อความ Messenger เข้ามาในมือถือ มันสิมีเลข1เลข2เลข3ก็ให้กดเลข1เลข1หมายถึงว่าเฮาอาการปกติบ่ได้เป็นโควิด
ไม่ถือห้อง
แม่นในมือถือเฮาเดี๋ยวฮอดไต้หวันมันสิมีข้อความเข้ามาตอนเฮากักตัวพุ่นล่ะ เอาทั้งนั้นบ่กินไปซื้ออย่างเดียวมาพี่มาพี่ โอ้ยบ่ฮู้จักว่าเขาไปเนาะเสียดายเอาอันโทรศัพท์มาบ่รู้
ไม่พูดไป
น่าสองคนนั้นน่ะไปงานสนามบินไหมเออ บ่รู้ไงว่าเขาไปบ่เสียฝากโทรศัพท์ไป
กินได้เลยครับนั่งกินตามสบายเลย
กินเลยกินเลย
กินเลยเดี๋ยวอาหารมันเข้าไปข้างในไม่ได้นะ เนี่ยนั่งกันกลุ่มกันตรงนี้แหละ
เออนั่งแท็กซี่ล่ะ
นั่งเพื่อไปไหน
มองได้ บ่ได้เขาบ่ให้เอาเข้าไป
ของเหลวเขาบ่ได้เลย
อันไหน
เอาน้
อ๋อน้ำบ่ได้
มากินอยู่นี่นะ
แต่ว่าน้ำนะบ่ได้อันแนวอื่นได้อยู่
เขาไว้นั่งตอนล้อเขาไหม
ฮะ
มองสั้นล้อไหม เขานั่งล้อตอนที่เขาเครื่อง
อันนั้นตั้งหากแต่เจ้าสีประพานเกียรติบางทีนะ
มองนี่ว่ะ
เออ
โอ้หามานั่งกินสั้น
นมเนี่ยครับ
นุ่มกิน
ได้อยู่ได้อยู่
เอาขึ้นได้มั้ย
เอามากินสั้น
นมกินให้หมดบ่ครับเนี่ย
นี่แล้วมันเกิน100 มิลลิกรัม
บ่แม่นเขาบ่ได้เอาขึ้นเครื่องเขาสิกินอยู่นี่
อยู่นี่แต่ว่าอยากไปนั่งกินอยู่เรื่องกูนะ
เออเออ
แต่ว่านมนี่ได้บ่
ได้กินเลย
กิน
บ่ให้เอาขึ้นมา
เออ
อ๋อเขาบอกกินดอกเขากินนี่นะ
อ๋อครับ
โอเค โชคดีนะ เดี๋ยวพี่เขาไปเยี่ยม เดินทางปลอดภัยเด้อ
บาย
โอเค เอา bye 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 ก่อน bye bye ก่อน เออ อย่างนี้สิ ดูแลกันเด้อ เด้อเบิ่งกันเด้อ
ครับผม
bye bye
โอ้ไม่ใช่
เอามาสลังเฮโยอะไรล่ะ เอาโชคดีเด้อ ผู้บ่าวหน่อยโชคดีโชคดี เอาเดินทางปลอดภัยเด้อ จ้า เดี๋ยวพี่เขาไปเยี่ยมเด้อ โอ้ยเนาะ เออ เอา โชคดีทุกคนเด้อ พี่กลับก่อนเด้อ